กลับมากันในช่วงเวลานี้พลาดไม่ได้กับเรื่องราวหุ้นที่ต้องบอกได้ว่าสำหรับปี 2555 หุ้นที่เข้ามาเทรดในตลาดหุ้นแต่ละตัวก็โชว์ผลงานกันอย่างยอดเยี่ยมรายการ Business Line and Life เองในวันนี้มาอุ่นเครื่องกันก่อนสำหรับหุ้นนี้นะคะแฟนๆรายการตามกันนะคะอาจจะมีอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์กับทางด้านแฟนๆรายการของเราโดยเฉพาะเลยนะคะว่าเป็นหุ้นตัวนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็จะมีการจองกันเมื่อไหร่ไปคุยกับคุณสุรเชษฐ์ กมลมงคลสุขนะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัท TMC อุตสาหกรรมจำกัดวงเล็บมหาชนไปก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วก็ทางด้านคุณณภาพรเปรื่องอารมณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณนุ้ยเอามาฝากนะคะสำหรับคุณสุรเชษฐ์หรือว่า
ค่ะ
TMC
ใช่
เป็นธุรกิจอะไรยังไงคะ
ครับก็บริษัทเราเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรระบบไฮดรอลิกนะครับก็ลูกค้าก็เราก็จะอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆที่ต้องการใช้เครื่องจักร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะหลายคน
ไปดูมาแล้วใช่ไหม
ไปดูมาเอ้ยยังค่ะเดี๋ยวรอคุณสุรเชษฐ์
ยัง ค่ะ
ชวนเอาละหลายคนคงอยากรู้นะคะว่าความคืบหน้าในการเข้าตลาด
ครับ
MAI ตอนนี้ค่ะถึงไหนแล้วคะ
ก็เรายื่น filing ไปตั้งแต่ 19 กรกฎาคมแล้วนะครับก็ทางกลต.เข้ามา
อือฮึ
visit เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมทางกลต.ไป
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอนับหนึ่ง
อ
คำขอนะครับ
ืม
ค่ะ
ก็คิดว่าคงจะได้เทรดภายในไตรมาส 4 นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะเรื่องนี้เรียกได้ว่าการเข้าตลาดในช่วงนี้เรียกว่าเหมาะสมหรือยังคะ
ก็ช่วงนี้ตลาดหุ้นกำลังดีนะถ้าได้ช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดี
<laughs> โชคดีแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วตัวธุรกิจเองเนี่ยมีความซับซ้อนไหมอะคะ
คือถ้าดูจากตัวเราเองเราไม่เห็นความซับซ้อนธุรกิจเพราะว่าของเราเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ อืม
เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการผลิตเครื่องจักรตัวนี้มามากกว่า30
ค่ะ
ปีนะครับตอนนี้ก็เรามี
ค่ะ
Product เนี่ยหลากหลายนะครับตั้งแต่เรื่องของเครื่องเพรส
อือฮึ ค่ะ
ที่เป็นชิ้นส่วน
เครื่องเพลส
ปั๊มชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ
ส่งตามโรงงานรถยนต์เหรอคะ
ใช่ครับใช่
ลูกค้าใครอ่ะ
อ๋อลูกค้า
ลูกค้าของเราก็จะเป็นตั้งแต่เจ้าของรถยนต์เจ้าของแบรนด์รถยนต์เลย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
แล้วก็โอ้หลายยี่ห้อครับมีทั้งโตโยต้านิสสัน
<laughs> อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ ฮอนด้านะครับก็ส่ง
ก็แบรนด์ใหญ่
แบรนด์ใหญ่ฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องทุ่นแรงระบบไฮดรอลิกทุกอย่างนะ
อ๋อเกี่ยวกับไฮดรอลิกรถยนต์เหรอคะ
เกี่ยวกับไฮดรอลิก
อืม
ไฮดรอลิกคือเครื่องทุ่นแรงเนี่ยเราก็เข้าในหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกษตร
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องเครนที่เป็นตัวคีบพวก
ชิ้นส่วน
ไม้ชิ้นส่วน
อื
ไอ
ม
เศษเหล็กต่างๆก็
ค่ะ
ท
คือเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ทดแทนแรงงาน
ำค่ะ
ได้นะครับ
ทำมานานแล้วเหรอคะ
30 ปีครับ
ฮะ30 ปี
30 ปีใช่ครับ
ปี
ธุรกิจมีรายได้ทุกปี
มีรายได้ทุกปีครับผมมีกำไรทุกปีครับ
เลยยืนมา 30 ปี
อ่า ใช่ครับใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนครั้งนี้ค่ะไปใช้ในส่วนไหนบ้างคะ
คือเราจะนำเงินจากการลงทุนเนี่ยไปสร้างโรงงานแห่งที่3ของเราตอนนี้เรามี2โรงงาน
ที่ไหนคะ
ที่ชลบุรีครับผม
ทำที่ชลหมดเลย
ทำที่ชลบุรีหมดเลยนะฮะตอนนี้เรา ผลิตเครื่องจักรเนี่ยไม่ทันกับความต้องการของอุตสาหกรรม
มันบูมเลยมาเนี่ยรถยนต์คันแรกเนี่ย
ตอนนี้รถยนต์บูมมากครับผมตอนนี้ก็เลยวางแผนที่จะสร้างโรงงานอีกโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานที่3 เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็เราก็จะเตรียม
ค่ะรองรับกำลังการผลิตค่ะ
ผลิตเครื่องจักรเนี่ย ตอบโจทย์ของยานยนต์แล้วก็ตลาด AEC ที่กำลังจะเกิด
อ๋ออันนี้เราอ๋อเผื่อรถยนต์มันขายได้ทั้งอาเซียนเหรอคะโรงงาน
ฮะ ใช่ฮะ โรงงานตอนนี้เราส่งเครื่องจักรไปในประเทศต่างๆด้วย
อ๋อเช่นค่ะ
นะ ก็มีทั้งอินโดนีเซียอินเดีย
อ๋อ
บราซิลอาร์เจนตินา
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ติดเครื่องจักร
ไปที่แคนาดาคือไปหมดแล้วแต่ว่า
อืมอืม
ตอนนี้กำลังการผลิตเราไม่พอเพราะฉะนั้น
โอ
ค่ะ
เนี่ย้เราก็ระดมทุนมาเพื่อจะเพิ่มกำลังการผลิตโดยตรงเพื่อจะตอบโจทย์ของ
เฉพาะด้านจริง
อุตสาหกรรมยานยนต์ที่กำลังบูมมากตอนนี้
อันนี้เป็นเฉพาะด้านของโรงงานเราเลยใช่ไหมคะตัวเนี้ย ชิ้นส่วนที่ว่านะคะไฮดรอลิก
ใช่ คือไฮดรอลิกเนี่ยมันเป็น เรื่องของการทุ่นแรงเครื่องทุ่นแรงนะฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างเรื่องของการทำชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องจักรตัวนี้ปั๊มชิ้นส่วนขึ้นมานะส่วนใน
อื มค่ะ ที่อื่นมีไหมเนี่ย
ที่อื่นแล้วจริงๆแล้วตอนนี้คู่แข่งของเราอยู่เป็นคู่แข่งต่างประเทศ
อ๋อไม่ในประเทศเราก็ผูกขาด
ในประเทศเราเนี่ยเราไม่ถือว่าผูกขาดเพราะว่า
ตลาด
คู่แข่งจะเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าถือว่าเรามีแต้มต่อ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะเราเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยฮะ
ฐานกำลัง อ๋อค่ะ
จุดแข็งของเราก็คือเรื่องของการบริการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของลูกค้าที่มีปัญหา ในเรื่องของการ service เรื่องของ part ต่างๆเราสามารถบริการได้รวดเร็ว
อืม ค่ะ
มากกว่าในส่วนของที่คู่แข่ง
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยไหมคะ
ครับถือว่าเป็นจุดเด่นนะฮะใช่
อืม
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้ามีการเปิด AEC ตรงนี้ค่ะทาง TMC นี่เตรียมมือพร้อมรับมือยังไงบ้าง
ก็เตรียมที่จะสร้างโรงงานเพื่อขยายกำลังการผลิตและก็รองรับความต้องการในตลาด AEC ที่จะเกิดขึ้น
อ
ก็เลยต้องเอามาจดทะเบียนในตลาดหุ้น
ืม
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าต้องระดมทุนเพราะตอนนี้เนี่ย
อื ม
ค่ะ
ก็
กะจะเอาเท่าไหร่
กะจะเอาเท่าไหร่ต้องดูที่ราคาว่าจะได้เท่าไหร่
สร้างโรงงานเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โรงงานงบลงทุน255ล้าน
อันที่สาม อ๋อค่ะ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกระจายหุ้นเท่าไหร่
แล้วก็ จะเอาไปสร้างโรงงานแล้วก็ไปเป็น คืนเงินกู้แล้วก็ไปเงินทุนหมุนเวียน
อื
อืม
ม
ถ้า2 บาท 29 18ถ้า3 บาท 39 27อืมน่าจะเฉลี่ยประมาณนี้ใช่ป่ะ
<laughs> อันนี้คำนวณเองนะ
คำนวณเอง <laughs> ค่ะก็ไม่ควรต่ำกว่านี้มั้ง ค่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากเข้าตลาดเนี่ยต้องมีการดูแลนักลงทุนด้วยอะตรงเนี้ยหนักใจไหม
ใจ
เพราะอะไรคะมีเงินเยอะ
จริงๆเราเอาเงินเข้ามาแล้วเราก็ต้องทำผลตอบแทนให้เขาเต็มที่นะครับคือเราก็โฟกัสเรื่องของ
ค่ะ
ธุรกิจของบริษัทเป็นสำคัญ
อือฮึค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกได้ว่าในส่วนของ Underline ตัวแทนจัดจำหน่ายเป็นใครคะ
เป็นฟินันเซียไซรัสครับ
โอ้โชว์ได้เลยเพราะว่าโชว์ผลงานคือตัว Fortune นั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่ FPI นะคะเป็นบริษัทกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ด้วย
จริงๆ FPI ใช่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน
ใช่เป็น รู้จักกันไหมคะ
ยานยนต์ด้วยในส่วนตัวไม่รู้จักครับ
<laughs> ค่ะก็ตัวนี้ก็เป็นอยู่ในมือของฟินันเซียไซรัสแล้วนะคะซึ่งทางด้านคุณกันทราและดาวานายุยาเองนะคะที่เข้ารายการกับเราทุกวันพฤหัส ก็อาจจะมีอะไรเป็นพิเศษด้วยนะคะดิฉันขอกลางอากาศนี่แหละ
อืม อ๋อ
<laughs> ค่ะเผื่อเพราะว่าเห็นว่าจะเทรดประมาณช่วงพฤศจิกานะคะ
ไตรมาสสี่
ไตรมาส 4 ตุลาพฤศจิกาซึ่งเราจะมีกิจกรรมกับกลุ่มของคุณกันทราและดาวานายุทยาเนี่ยแหละจะฟินันเซียโดยพิเศษเลยถ้ามีโอกาสก็จะเชิญคุณสุรเชษฐ์ไปร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับ
อื ม ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
ดีมากเลยนะคะเชิญค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
หมดแล้วเหรอ <laughs> จองไหมล่ะคุณนุ้ย
<laughs> หุย
เห็นอะไรนะ
ราคา
FPI แล้วเขา work มาก
เพราะว่าแต่ละตัวก็ฮอตฮอตทั้งนั้นเลยหุ้นเข้าตลาดตอนนี้นี่ก็น่าจะเป็นอีกตัว
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งนะคะที่น่า
ค่ะ ต้องเอามาฝากเป็นน้ำจิ้มให้กับแฟนๆรายการเพราะถามกันตลอด
เนี่ยเดี๋ยวจะบอกทางคุณกันให้
บอกคุณกันนะคะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในเรื่องราวของการลงทุนเองเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละช่วงเวลานะคะแต่ว่า ทางด้านธุรกิจของทางด้าน TMC ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจใช่ไหมคะ30 ปี
มั่นใจครับว่า 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเดินได้แล้วก็เดินต่อไป
ค่ะ ฝ่าวิกฤตมาโดยตลอดใช่ไหมคะ
ก็วิกฤตมันมีขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้ได้ณวันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อจะ ที่จะรับวิกฤตในอนาคต
เป็นทายาทของตัวธุรกิจเลยใช่ไหมคะคุณสุรเชษฐ์
ใช่ครับใช่ครับเป็นรุ่นที่2
อ๋อ ก็จบทางด้านไหนมาถึงมาบริหารตัวธุรกิจคะ
คือ ผมจบทางวิศวะอุตสาหการ
ตรงเลยค่ะ
แล้วก็ไปจบทาง MBA มาที่อเมริกา
บริหารด้วยครบเครื่อง
<laughs> ครับก็เตรียมตัวไว้สำหรับบริหารธุรกิจต่อ
ค่ะ มองอนาคตของ TMC ในเงื้อมือของคุณสุรเชษฐ์คิดว่าจะเป็นอย่างไรคะในยุคนี้ของ
เราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นผู้นำในการผลิตเครื่องจักรระบบไฮดรอลิกของประเทศไทย แต่เราจะไม่ได้ทำเพื่อที่ เครื่องจักร support ในประเทศไทยอย่างเดียวเราต้องการจะเป็นผู้ผลิตเครื่องจักร support ตลาดโลกนะฮะตรงนี้ก็คือเป็นเป้าหมายของเราที่จะดำเนินการต่อไปเราจะเป็นความภูมิใจของประเทศไทย
แล้วก็อยู่
ในเรื่องของตรงนี้
ในยุคของคุณด้วยใช่ไหมคะยุคนี้
ในยุคนี้ฮะในยุคนี้
ค่ะเพราะต้องบอกได้ว่าของ TMC นะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านเป็นโรงงานที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีซึ่งคนเมืองชลเองนะคะได้โชว์ผลงานไม่ว่าจะเป็นศรีราชาคอนสตรักชั่น
อืม
ที่ผ่านมาสุดยอด
ใช่ครับ
200% ตัวนี้ก็คงไม่น้อยหน้าไม่แพ้รุ่นพี่ที่ออกมาในตลาด
หวังไว้
หวังไว้ <laughs> ค่ะก็ฝากความหวังไว้เช่นกันขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับ TMC ถ้าทุกท่านสนใจก็ติดตามรายการ Business Line and Life เรื่อยๆนะคะว่าจะมีความคืบหน้าของหุ้นตัวนี้อย่างไร แล้วก็อย่าลืมนะคะในวันเสาร์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะคะเราจะมีการพบปะกับลดาวันณอยุธยาในคอนเซปต์รู้ไวทันเกม ชุดไปกับกันมันกับม่อนแบบสบายๆกันทั้งวันเลยนะคะเราจะ relax กันแล้วก็รับประทานกินคุยกันกับแฟนๆรายการของเราโดยเฉพาะทุกท่านคะท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลได้ผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ค่ะ 0898955124 ด่วนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เรียนรู้ข้อมูลว่าสิ่งที่รายการของเราพบปะกับท่านกับคุณกันเป็นอย่างไรนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าช่วงชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะ